ผู้ใดเอาโครงนี่มานี่ เอาออกหนีจากนี่เด้อนี่ ตะกี้มันสะอาดแล้ว อย่าเอามาใส่ มันสกปรก นี่โครงนี่ โครงเต็นท์นี่ เอาออกหนีไปไว้หม่องอื่น ตะกี้เคยเอาไว้ไสก็เอาไปไว้หม่องหั้น มันสะอาดแล้ว อย่าเอาเข้ามาใส่อีก มันสะอาดแล้ว อย่าเอาเข้ามาใส่อีก ถ้ามันสะอาดแล้วมาสร้างความสกปรก หม่องใดกูเฮ็ดสะอาดแล้วมักเอามาใส่ หม่องใดกูเฮ็ดสะอาดแล้วมักเอาของมาใส่ให้มันสกปรกนี่ เอาหนีเด้อ ไปไว้หม่องอื่นพุ้น เคยไว้หม่องใดก็เอาไป กูเฮ็ดสะอาดแล้ว เอาหนีไป เอาหนีไปไว้หม่องอื่น หม่องใดกูเฮ็ดสะอาดนี่ มักเอามาใส่ ขนของมาใส่ มาให้สร้างความสกปรกนี่ มี 10 กุฏิก็ 60 กุฏิ มี 10 หม่องก็ 60 หม่อง คนบ้านนี่ ดีแล้วที่มี กศน. มาอยู่นั่น เขาเฮ็ดสร้างความสะอาดไว้ให้นั่น หลังนั่น ถ้าบ่มี กศน. มาอยู่นี่ ขนความสกปรกไปใส่นี่ ฮก คือ ดีแล้วที่เขามาอยู่ให้นั่น หม่องใดสะอาดนี่ เอาแต่ความสกปรกมาใส่ มายัดใส่ มายัดใส่นี่ เอาหนีเด้อนี่ กูเฮ็ดสะอาดแล้ว อย่าเอามาใส่ เอาหนีไปไว้หม่องอื่น